โอ้ หมานอยู่ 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 รอบนี้ พุ้น ปลาดีดดองๆ อยู่นะครับผม ได้สามตัวตีรอบนี้ ยกบาทละสองตัวสามตัวก็ไคเลยเนาะ มา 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 มายกสะดุ้งด้วยกันพี่น้อง เบิ่งกันนะ หมานบ่ บึ้ม เอา เฮาก็ลงใหม่ ยังบ่ทันได้มีหยัง
หัวตาสาก หัวตาสากเวที
เฮาก็ตั้งฮ้านแล้วว่าติ
หมอลำ หมอลำ
เดี๋ยวกายเที่ยงไปมันก็ขึ้นดอก
แม่นบ่ สิแดดๆ จักหน่อยนี่ล่ะเตี้ย
ขึ้นมื้อนี้มันสิขึ้นมื้อใด
ฝนแฮงปานนี้เนาะ หลังจากที่ฝนตกมื้อคืนครับผม ตกแฮงคัก น้ำมาแฮง มาพาพี่น้องเฮามายกสะดุ้ง ของยายกางฮ้านแล้วไป ตั้งเวทีบ่ทันได้แล้วอยู่ครับ เฮาก็มา พุ้นน้ำไหลลอดสะพาน ไหลแฮงคัก
บอกพิกัดพร้อม
พิกัดบ้านยางเนียม ตำบลบึงนาเลียง อำเภอห้วยเม็ก กาฬสินธุ์นั่นแหล้ว
บอกพิกัดพร้อมว่าถ่ายแล้วบ่ต้องพิกัดผมมาบ่ถือ
เออ มาเด้อ มาเด้อ พี่น้องนะเด้อ ผู้ใดสิมาตึกสะดุ้ง
สะพานยางเนียม
<laughs>
หนองสีว่าซั่น
สะพานบ้านยางเนียมทางไปอำเภอหนองกุงศรี มาเด้อ
ห้วยเม็ก
เอาของตาแล้วยกอีกรอบนึงแล้ว เป็นจังได ยังเงียบอยู่ โอ้ย คันเงียบปานนี้เขาเจ้าสิมาบ่ล่ะ
อาจารย์เจ้าสงสัย
แม่น ไทยเบิ่งนั่นล่ะ หาอยู่หากิน บ่สิว่าบ้านเฮาหากินบ่เป็น
มาถือมาไปกับพ่อวันตัว
<laughs> ให้เพิ่นได้หลายๆ ก่อนนะสิ มาแล้วเพิ่นอีกหลังหนึ่ง กำลังยกลงมานำก้นกันแล้ว ย่างหลบมุมทางพี้กันนะ น้ำไหลแฮง ฝนตก มื่นตมที่ใหญ่
คือว่าไงมากันคือว่าลงหม่องคือของใหม่ รอด
เดี๋ยว
บ่รอด
<coughs> เดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวกลับมา ปลากำลังสิเริ่มมา แต่คนก็ยังบ่ทันได้มาเนาะ ปลามันก็เลยบ่ทันได้ห่าวใส่คน <laughs> ธรรมดาคันคนหลายปลาก็หลายเด้ มันห่าวใส่กันคือหยังทั้งคนทั้งปลา <laughs> เอาของเจ้าบ่มีกะล่อนตั้งคือหมู่เตี้ย เอาเพียวๆ เลยว่าเตี้ย สะดุ้งงัดตัวเตี้ย
ซุมบ่มี ซุมบ่มี ถังนี่มันสะดุ้งงัด แล้วมันไปอีก ตื้นโพดตัวน่ะ ว่าปลาก็แล่นปักเหรอวะ
เดี๋ยวมันกลับมา กำลังส่วนกันอยู่ มันนัดกันอยู่ปลาก็ได้ เฮาจะไปจักโมงจักโมง ซ้ำกันแล้วกับคน เอา พาลงมาเบิ่งใกล้ๆ กันนะ แล้วหาหมาน
บ่ถึงคู่บ่
มาเด้อ ผู้ใดมักยกสะดุ้งตึกแหมาเด้อ คอสะพานบ้านยางเนียมมาเด้อ ปลาขึ้นหลายหลายว่าติ เห็นว่าเบิ่งนี่ยกสะดุ้งจนบ่มีหม่องสิเมี้ยนปลาแล้วเนี่ย
ตัว
<laughs>
มันบ่เห็นเขาสะดุ้งกับตัวซั่นน่ะปลาหลาย
เออ บ่เห็นเขาสะดุ้งหลายก็เว้าเอาก็ได้ตัวติ คือจังซุมดีเจเนี่ย เปิดเพลงนี้ขึ้นมาพี่น้องโทรมาขอกันหลายหลาย ไผล่ะโทร ว่าเอานี่ละว่าติ <laughs> บ่มีผู้ขอก็เว้าเอาก็ได้ตัว
ปลาเหรอ เขาเทศหนองอื่น แต่ว่าหนองเขาไปลง เขาบ่เทศเด้
พ่น พ่น ยายเราได้แล้ว พ่น ทั้งพ่นน่ะ พ่น เขาของเราแล้วตัวหนึ่งอะ นั่น แล้วได้แล้วพ่น
เออ ได้แล้ว
หมานแล้ว หมานแล้ว ตัวแรกแห้งหมาน เอาของตาเป็นจังไดบัดนี้ สิบ่ได้คือกันอยู่ติ มาเอิ้นกันมา เอิ้นกันมา
เงียบเงียบเงียบ
ยังเงียบอยู่ ยังเงียบอยู่ ผู้เขามาเบิ่งเขาว่าสิว่ามันปลามันตื่นกล้อง เพราะยังเกิดมาไกลหลาย มันเลยบ่มา
มันไปมันวัดดอก
ครับ แนวหาอยู่หากินเนาะ มันไผมันมันคือว่าละ
ปลาอยู่ในน้ำเนาะ
<laughs> ปลาแนวเหลียวบ่เห็นโตคือว่าละ
ลงมันจังเห็นจักได้ว่ามีบ่มีได้บ่ได้
แม่น
ลงมาเลย
โอ้ย
เอายกขึ้น
มองย่างก็ได้
ยกบ่ขึ้น
เอา เบิ่งกันนะ หม่องนี้
หันไปหาหม่องอันนี้แม่ กกอันนั้นน้อยนี่
เป็นจังได๋ ทันมีหยังเข้าไป ยังบ่ทันมี ยังมิดซีรีอยู่
หันดากไปใส่ต้นนั่นบักไอ้ยาลามน้อย มันจะโน่นหญ้า มันจะบ่ลม
หาหม่องยั่งดีๆ อยู่เด้อ
โอ้ย ตัวน้อยเปลี่ยนออกแล้ว
ของเจ้าจัก
25
25 เตี้ย
อันนี้ 3 เส้น
โหของเจ้า 3 เส้น
ปลาไม่ใช่ปลา 25 อยู่เดียว ปลาสวย ไปเบิด
<laughs> เดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวกลับมา เอาละครับผม คลิปนี้จบไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าจังว่ากันใหม่ พามายกสะดุ้ง ปลาบ่ทันขึ้น เดี๋ยวปลาขึ้นหลายๆ ปลาแตกสวดๆ จังสิพามาเบิ่งใหม่ครับผม